ก็กราบสวัสดีแฟนเกม Arena Breakout ทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผม ทนายนะครับ วันนี้นะครับก็มาเล่นแผนที่ปิดกั้นนอตลิดนะครับ ก็ได้อัดคลิปนี้ไว้นะครับ เพราะว่าในตอนเล่นนั้นจะพากย์เสียงไปด้วยแล้วมันเสียงมันจะกลบกันกับเสียงปืนนะครับ เสียงปืนในเกมมันดังมากเลย โอเค แล้วตอนนี้ผมก็วิ่งเข้าไปที่จุดเปิด ทางออกมันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงการปะทะของข้างบนแล้ว ตอนนี้ผมก็จะกำจัดบอทให้มัน จบๆไปนะครับ เสียงปืนมันจะได้ไม่มีนะครับ มันจะได้เงียบ แล้วดูบอทมันสแนปหลบเรานะ มีการนั่งหลบด้วย นะครับ เหมือนมันรู้ว่าแบบเราเล็งอยู่แล้วมันก็หลบปั๊บลงเลยนะครับ บางทีก็จะจังหวะยิงไม่ทัน ตอนนี้ก็มีอีกที่หนึ่งวิ่งตามหลังเรามาติดๆนะครับมีการขว้างระเบิดเช็คพุ่มเช็คป่าอะไรด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้วิ่งถอนออกไปข้างหลังนะครับ เพื่อที่จะ ไป เก็บตัวที่มันโยนระเบิดมานะครับ แล้วก็ไปเช็คดูว่าเสียงมันมาจากทางไหนนะครับ ตอนนี้คือมองลงไปข้างล่างมันไม่มีนะครับ ตอนนี้ ผมก็ได้โดดลงไปเรื่อยๆแล้วมองลงไปข้างล่างอีกนะครับนึกว่าโยนมาแต่ข้างล่าง ที่ไหนได้นะมันโผล่ข้างหน้านะ แต่ดูทรงปืนมันไม่ดี อันนี้เป็นปืนพกนะครับ มันก็ใช้ปืนพก นี่แค่นัดเดียวนะครับ พลาดอีกนัดเดียวนี่คือถ้ากระสุนผมหมดนี่คือจบเลยนะ โดนสะกิดอีกทีเดียวผมน่าจะล้มเลยอะ ไม่ล้มก็ตายไปเลยนะครับ แล้วก็มีข้างบนมาอีกหนึ่งตัวนะ ผมก็ได้ยิงเขาน็อกไปนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเพื่อนซ้ำนั่นแหละนะ เพราะว่า เราหมดกระสุนพอดีนะ ครับ ตอนนี้ผมก็รักษาตัวจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ไปรูทของดูว่ามีอะไรบ้าง ของเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็พกเป็น MPX มากระบอกหนึ่งนะ ผมก็หยิบมาใช้เลย จะได้ไม่เปลืองกระสุน AK ตัวเองด้วยนะครับ คือใช้ไปให้หมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เพื่อนรูทไปแล้ว2คนนะครับ ตอนนี้เพื่อนเป็นคนยิงได้นะครับ น่าจะเป็นคนยิงซ้ำครั้งสุดท้ายนะ เพราะว่าเรายิงตัวนี้น็อกไป เสร็จภารกิจจากข้างบนแล้วนะครับ ผมก็วิ่งลงเขาไปเพื่อที่จะไป ดาดฟ้าสังเกตการณ์นะครับ ไปที่จุดออกนะ ตอนนี้ก็คือมีเพื่อนนำเราไปแล้ว3คนนะครับ 2คน 2 คนนะครับตอนนั้นมันเห็นเป็น 3นะ
เพื่อนเดี๋ยวตายนะมีฟอร์ด้วยนะ
เพราะว่าเขามาด้วยกัน ตอนนี้คือ
แม่งบอดอย่างเอาอ่ะ
ฝั่งนู้นนะครับ มีการปะทะเกิดขึ้นนะ แล้วเพื่อนเราก็ตายไปแล้ว1คนนะครับ
ผ่าตัดเลยเพื่อนผ่าโอ้ยเพื่อนล้มมาชุบหน่อย
ตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นคนนะครับ ทั้งคนทั้งบอทนะ แต่บอทมันก็ยิงโหดเหมือนกันนะครับ
โหน่าจะไม่ทัน
ในจังหวะนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้คนที่ยิงอยู่นั้นมันเป็นบอทหรือเป็นคนนะครับเขาอาจจะอยู่กันทั้งตี้เลยก็ได้นะ
บอทแม่งยังโหดอ่ะ
เพราะว่าเพื่อนเราที่วิ่งเข้าไปยังตายเลยนะ ผมก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปแบบ เข้าทันทีนะครับ เพราะว่ากลัวส่องมาจากกระจกเนาะ ตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับว่ามันเหลือแค่บอทตัวเดียวนะ ผมก็ได้โยนระเบิดดักไป เห็นไหมล่ะครับ เผลอแป๊บเดียวแขนหักไปข้างนึงนะครับ มันยิงจะแม่นไปไหนเนี่ยนะครับ บอทนี่มันก็ป่วนอยู่นะครับ คือมันล็อกแขนล็อกขาเราอย่างเดียวเลยนะครับ ที่ระบบมันสร้างมาเนาะ แล้วตอนนี้นะครับ คือผมกะจะออกไปเลยนะครับ แต่ออกไม่ทันแล้วนะ ในช่วงนาทีนั้นนะ ผมก็คิดทบทวนอีกครั้งว่าเราจะวิ่งกลับไปที่สถานีนั่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราต้องไปเปิด บันไดหนีไฟลานชมวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็ได้เคลียร์ของที่นี่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับไป ผมก็ได้ค้นของแล้วก็คิดว่า
แม่งบอทอย่างตึงอ่ะทั้งฟอร์ทั้ง 102อ่ะ
ต้องเก็บของกลับไปให้เพื่อนด้วยนะครับ อย่างน้อยพวกเขาก็แบบว่าเล่นดีนะ ไม่ได้แย่งของอะไรเรามากนะครับ ดูของเพื่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ และในตอนนี้นะครับ ผมก็ได้แค่ ถอดของบางอย่างที่จำเป็นนะครับ ที่มีราคาแพงที่เพื่อนไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับ ผมก็ เห็นใจนะ ผมก็ต้องถอดไปให้เพื่อนเขาเนาะ มันก็มีหลายอย่างนะครับที่ผมอยากได้ด้วยนะครับ ผมก็ต้องเอาของผมด้วยเนาะ เพราะว่านี่ก็ไม่ใช่ตี้ประจำของเรานะครับ คือตอนนี้ก็ขอสลับสโคปของ MPX ออกก่อนนะครับ เอาของเพื่อนมายืมใช้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพอ จะออกไปแล้วก็จะถอดคืนนะครับ และตอนนี้ก็ โหลดกระสุนลงแม็ก 50 ของเพื่อนนะครับ เราเอามาใช้ก่อนเนาะ จะได้เอาของชิ้นอื่นมาใส่นะครับ มันก็จะมีพื้นที่ว่างเพิ่มขึ้น 3 ช่องนะ แบบนี้ แล้วก็ใส่ เอาแมกกาซีนอะไรวางไว้ โอ้เนี่ยนะครับ คนนี้ถือ P90 นะครับ ซึ่งของในกระเป๋าเขานะครับ ก็ยังมีเต็มเลยนะ ทั้งระเบิด ทั้ง กระสุนนะครับ คือเพื่อนยังใช้ไม่คุ้มเลยนะ ก็โดนยิงตายซะแล้ว ไม่รู้ว่า ฝั่งนั้นมัน มายังไง ไปยังไง มายังไงนะครับ แล้วคือตอนนี้มันก็โอเคนะครับ เพื่อนมียายกน้ำหนักได้นะ ยาฟ้าขาวเนาะ แล้วก็จะใช้ในโอกาสนี้เลยนะครับ แล้วของเพื่อนก็มีอะไรไม่เยอะเลยนะ มันมีก๊อก18ด้วย เสร็จเราเลยนะครับ ก๊อก18 เพราะว่ายังไงเพื่อนก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จัดกระเป๋าตามนี้นะครับ คือในช่วงเวลานั้นก็คิดไม่ออกนะครับว่า จะเก็บเครื่องมือผ่าตัดไปทำไมเยอะนะครับ แทนที่เราจะเอาของไปคืนเพื่อนดีกว่านะครับ คือมันเป็นจังหวะที่แบบว่า คิดอะไรไม่ทันนะครับ คือตอนนี้เพื่อนก็ปาระเบิดนำแล้วนะว่าเอ้ยต้องไปแล้วอะไรเงี้ยนะ ผมก็มาค้นของบอทก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาของเล็กๆน้อยๆไปเป็นบางชิ้นนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมก็นึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปฟาร์มในห้องสำนักงานนี้ก่อนนะครับ เผื่อเจอของดีนะ เพราะผมก็พกกุญแจมาเฉพาะที่นี่ซะด้วยนะครับ เพราะว่า และอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ดาดข้างนอกมันไม่ค่อยมีของครับ ตอนนี้ก็ได้ของดีไปเลย1ชิ้นนะครับ ถือว่าตานี้คุ้มแล้วนะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับ คือเป็นช่วงที่แบบว่าลนที่สุดเลยนะครับ คิดแล้วว่า ได้มาก็จริงอะแต่ถ้าแตกนี่ก็เสียดายอยู่นะครับ เสียดายปืนแล้วก็ของต่างๆเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าแตกจริงๆก็รอบนี้ก็ยังมีกำไรสำหรับเราอยู่นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะในตานี้ นะครับ พอมาถึงแล้วเห็นบอทยืนอยู่ก็อุ่นใจนะครับว่ามั่นใจแล้วนะครับว่ามันยังไม่มีใครมาจริงนะครับ เพราะไม่งั้นคงมีการปะทะเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วผมก็เห็นบอทตัวนั้นนะมันเดินแป๊บๆเดียวทะลุออกหลังไปแล้วนะ ผมก็เลยปล่อยไปเนาะ เผื่อให้มันเป็นยามให้เรานะครับ ได้เช็คคนแล้วก็ ผมก็ขึ้นไปกดสวิตช์นะครับ พอกลับมาถึงจุดเดิมนะครับ ผมก็ได้มาเคลียร์ของซ้ำนะครับ เพื่อที่จะเอาของ ให้เป็นกำไรตัวเองมากที่สุดนะครับ โดยในจังหวะนี้นะ ผมก็ได้ถอดเอา scope 1x4 กลับคืนไว้นะครับ แล้วก็เอา scope เล็กมาให้ตัวเองนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเที่ยวเนาะ ตอนนี้ก็เช็คเวลาดูนะครับ มีเวลาประมาณ 3 นาทีเนาะ ก็พอได้เคลียร์ของนะครับ แล้วคือ ในจังหวะหนึ่งนะครับ ผม จะเอาของกลับให้เพื่อนนะ แล้วคือมันเป็นปืนไอ้อะไรนะ P90 นะครับ มันเป็นปืน P90 เนาะ คือผมหาอยู่ตั้งนานนะครับ ที่จริงก็คือเจอตั้งนานแล้วนะ มันมีอยู่ใน พื้นนะครับ มันวางอยู่บนพื้นนะ คือผมเห็นตั้งนานแล้ว แต่ใน ตอนนั้นคือคิดว่ามันไม่มีนะ มันไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูจังหวะ ใกล้ๆเนี่ยนะครับ ผมก็พยายามเดินไปเช็คเวลาตลอดนะว่าเฮ้ยมันเหลือกี่นาทีแล้วอะไรเงี้ย คืออันที่จริงผมไม่จำเป็นต้องถอดปืนมันลงนะครับ ผมจะได้รูทง่ายเนาะ แต่นี่คือผมทำพลาดนะครับ ผมได้ถอดปืนของเพื่อนวางไว้ที่พื้นนะครับ เนี่ยผมก็พยายามส่องหาอยู่ เอ๊ะ P90 มันอยู่ตรงไหนนะ จะได้เอาไปคืนเพื่อนนะครับ เพื่อนมันก็ แชทบอกอยู่นะครับ ตอน เมื่อก่อนที่ผมจะวิ่งมานะครับ เพื่อนก็บอกว่าอยากได้ปืนคืนเอามาให้คืนให้หน่อยนะ เราก็อยากเอาไปคืนเนี่ยนะครับ ปืน P90 เนี่ย ตอนนั้นเราไม่เห็นนะครับ เราไม่เห็นว่าไอคอนปืนมันขึ้นอยู่นะ ผมก็ได้ งงนะครับ มองหาอยู่ตั้งนานเลยนะ เนี่ยก็ได้เช็คกระเป๋าดูนะครับ แทนที่ผมจะเอาแมกกาซีนเอากระสุนไปคืนเพื่อนเนาะ แต่เราแบบคิดอะไรของเราไม่รู้นะ เราก็ได้เอา dog tag เอาอะไรไปนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเสียเวลามากเลยนะครับ แล้วก็เสียพื้นที่กระเป๋ามากเลย เนี่ยดูนะครับ จังหวะที่ผมมองหานี่คือมันขึ้นให้เห็นแล้วนะครับ แต่ผมไม่เห็นนะ ผมก็วิ่งกลับมาเช็คเวลาอีก ก็เหลือประมาณ1นาทีเศษๆนะ เนี่ยก็มาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเห็นตั้งนานแล้วนะ แต่ในจังหวะเกมนั้นมันคือแบบทั้งเร่งด้วยเวลาทั้งแบบคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ผมหาไม่เจอ นี่ไงเจอละ ผมก็เลยเก็บ นี่ก็ได้เก็บยาแก้ปวดนะครับเหลืออีก40นาทีนะ40วินาทีนะครับพูดผิด นะผมก็ได้วิ่งกลับไปเอาเอาอะไรดีนะ ตรงนี้ไม่เอานะครับ ก็เลย หาดูของที่มันสามารถใส่2ช่องได้นะครับ ก็คือ ได้เป็นระเบิด2ลูกนะครับ ก็ยังดีนะ แล้วก็แมกกาซีน41นัดนะครับ เอาไปคืนเพื่อน ไม่รู้ของใครบ้างนะ แต่คนที่ได้ P90 คืนก็คง ดีใจแหละนะครับ แต่ผมก็ว่าไม่เป็นไรนะครับ ผมคิดว่ามันไม่เป็นไร เราได้กำไรจากแจกันอยู่แล้วนะครับ ในรอบนี้ ถือว่าดีเลยนะ 400,000 ถือว่าดวงดีนะครับ ในตานี้ถ้าผมไม่ออกตั้งแต่ 20 วินาทีรอบแรกนะครับ ผมคง ไม่เจอแน่นอนนะครับ ผมคงพลาดแน่เลย มาดูผลประกอบการในรอบนี้นะครับ ผมก็ได้มาทั้งหมด 560,000 นะครับ ได้จากแจกกัน 400,000 ด้วยนะ ส่วนใหญ่แล้วของเพื่อนนะครับ ก็คืนไปเยอะเลยนะครับ น่าเสียดายตรงที่ว่ามันเป็นของเพื่อนนะครับ ถ้ามันเป็นของศัตรูนี่เราน่าจะกำไรล้วนๆนะครับ เนี่ยนะ เราก็มาดูกระเป๋าเรานะครับ ตอนนี้คือว่างไปเลยนะครับ เห็นไหม ของคืนเพื่อนไปซะเยอะเลยนะครับ แล้วมาดูของในคลังผมครับ ตอนนี้คือ แน่นคลังมากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม dog tag ก็เก็บมานะครับ ไม่รู้ผมเก็บมาทำไมนะ ผมน่าจะเก็บของมาคืนเพื่อนที่มันแบบ มันน่าจะคุ้มค่าต่อแบบเวลาของเรามากกว่าคุ้มค่าต่อพื้นที่กระเป๋าเรานะครับ ของบางชิ้นนะครับ ที่ทิ้งไปในแมปก็คือ พอมาคิดทีหลังแล้วก็เสียดายนะครับ ในตอนนั้นก็คิดได้ทีหลังว่า เอ๊ะทำไมเราไม่เอาของที่มันดีกว่านี้มานะ เนี่ยผมก็ได้จัดคลังจัดไรนะครับ อ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ คือสิงโตเนี่ยได้มา ตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับ ส่วนตอนที่อัดคลิปคือ ตายรัวๆนะครับ คือไม่รู้ทำไมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอยู่เหมือนกันหรือเปล่านะ ตอนอัดคลิปนี่เราจะโดนตลอดนะครับ แต่พอเราเล่นปกติไม่อัดคลิปไม่อะไรเลย นะครับ เราก็จะผ่านมาแบบ ฉิวเฉียดนะครับ และอย่างในเกมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จนะครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าอยากติดตามผลงานใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ